นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนช่างนะครับผม วันนี้นะครับ ช่างกบจะพามาเช็ค บอร์ดเครื่องซักผ้านะครับเป็นของ Panasonic นะครับรุ่นนี้ เอ็น เอ เอฟ แปดศูนย์ เอ หก นะครับของ Panasonic นะครับ รู้สึกจะเยิ้มมาก ดูสภาพนะครับเหนียว มันเก่าแล้วนะครับ คือบอร์ดมัน อ่ามันเก่ามากหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันเยิ้มแล้วมันเหนียว ซิลิโคนรุ่นเก่าๆนะครับถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่ๆมันจะไม่เหนียวแบบนี้นะครับ อาการนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลองจ่ายไฟดู ครับ ก็ไอตัวนี้ต้องผ่าบอร์ดนะครับคิดว่าน่าจะผ่าบอร์ดถึงจะรู้ว่าไฟมันจ่ายไหม ไอคิตตันเนี้ย คิตตันไม่ใช่คิด คิตตันตัวนี้นะครับเราอย่าเพิ่งไป ยุ่งกับมันนะครับเราดูในส่วนของภาคจ่ายไฟ ทุกบอร์ดไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรุ่นไหนก็ช่าง ก่อนอื่นเราต้องจ่ายไฟแล้วก็ดูไฟย่อยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบสอง ห้าโวลต์เท่าไหร่ก็ช่างนะครับ เพราะว่าเราดูไฟก่อนถ้าไฟมันจ่ายไฟมันจ่ายออกจาก switching พวกนี้นะครับ เราถึงมาดู ไฟที่มันมาคริสตัล คริสตัลเนี้ยมีไฟมาไหมนะครับถ้ามีไฟมา แต่ว่าคริสตัลไม่ทำงานนะครับเราก็ลองเปลี่ยนดูถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ ไม่จบเราก็ต้องไล่นะครับไล่ตาม step นะครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยน คริสตัลนะครับ ก็ยังไงเปลี่ยนถ้าไฟไม่จ่าย switching พวกนี้มันก็ไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับหลักการ ซ่อมแผงเครื่องซักผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นแผงเครื่องซักผ้าหรือว่าพวกทีวีก็ช่างนะครับ เราต้องไล่ในจุด จุดภาคจ่ายไฟให้มันครบก่อนนะครับ ถึงจะไปยุ่งกับตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ กบเสียบปลั๊ก เหนียวมาก ไฟมาปกติ ไฟตรงนี้มาแล้วนะครับช่างกบ ไฟมาแล้วสองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็มาเปิดดูนี่นะครับ มันนิ่งนะครับ ส่วนมากไอ้สวิตช์ตัวนี้ไม่ค่อยเสียหรอกครับ ปุ่มสวิตช์ ต่อไป ปิดก่อนแล้วก็ผ่าบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ ผ่าบอร์ดในชุดจ่ายไฟเลย นะครับ โอเคครับผ่ามาแล้วนะครับผม แกะซิลิโคนออก ครับ เราวัดไฟสามร้อย นะครับวัดไฟสามร้อยแกะตรงไฟสามร้อยเลย ว่ามีไฟสามร้อยมันเข้าไหมนะครับ นี่มี C ไฟสามร้อยตรงนี้ แล้วก็ตรงหม้อแปลง switching นะครับ ดูแล้วกันมันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้มันตรง นะครับ มาดูไฟนะครับมันมีไฟสามร้อยออกไหม ตรงนี้จะเป็น C สามร้อยโวลต์นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลง เป็นหม้อแปลง อันนี้ไฟน่าจะเป็นไฟบวกหรือเปล่านะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับลงกราว อันนี้น่าจะเป็นไฟบวก นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงอันนี้ขดออก ขดย่อย อันนี้เป็นจะมีสามสามขานะครับหม้อแปลงตรงนี้แล้วก็ลงกราว นะครับ ไม่ใช่ลงกราวไปหา ไอ ซี โอ้โทษทีครับ อันนี้ผ่านไปหา ไอ ซี นะครับ ไอ ซี มันจะมี ไอ ซี ไอ ซี อ่าเจ็ดขาหรือเปล่า นะครับ นี่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ C ตัวดำๆเจ็ดขา ไอ ซี switching นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ไปหา ไอ ซี ตัวนี้แล้วก็ลงกล่าว เรามาดูไฟสามร้อยมีไหม ครับมาปุ๊บ สามร้อยโวลต์ สามร้อยโวลต์ไม่ออกนี่หว่า ไฟสามร้อยโวลต์ไม่มี นะครับก็ได้ผ่า ผ่าจุดนี้อีก นะครับผ่าจุดนี้อีก นะครับเพราะว่า ไฟสามร้อยมันไม่มาตรงนี้มา C สามร้อย C สี่ร้อยโวลต์นะครับก็คือ ช่างกบผ่า หรือจะผ่ายาวก็ได้นะครับไม่ต้องผ่าตามช่างกบ แล้วแต่เพื่อนช่างถนัดก็คือไฟสามอันนี้ C สามร้อยอันนี้รีเลย์ ตอนแรกช่างกบ ต่อฝั่งนี้นะครับ มันมัน มันมีอีกแถบหนึ่งน่าจะเป็นสวิตช์นะครับอันนี้ช่างกบก็ไม่ได้อยู่หน้างานนะ ช่างกบก็เลยต่อตรงนี้นะครับสวิตช์ต่อผ่านตัวนี้มันจะเข้า C เลยขั้วหนึ่งนะครับ เป็นขั้วลบ เป็นขั้วลบครับ ต่อเสียบเข้าตรงสีส้มนะครับฝั่งนี้ก็จะไฟสามร้อยนะครับมาหรือยังนะครับลองเปิดดู นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ต่อมันมัน เรา เขาไม่ได้อยู่ที่หน้างานนะไม่รู้ว่ามันมันสายมันมายังไงนะครับ ก็ไล่ดูแล้วมัน ไม่ถึง C นะครับมันมีผ่านรีเลย์ด้วย เดี๋ยวช่างกบจะลองวัด C สามร้อยนะครับว่ามันผ่านมายัง ปึ๊บ อันนี้ C สามร้อยนะครับ ลบอยู่ข้างบน มาแล้วนะครับแล้วก็ไล่มาจุดนี้ จะเป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ลงไปหา เพื่อที่จะผ่าน ขดลวดนะครับ ขดลวดให้ขดลวดมันยุบตัวพองตัวนะครับผ่านลง ไอ ซี นี่คือ ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ รู้สึกว่าไม่มีไฟสามร้อยนะครับจากนี่ ออกมานี่ไม่มีไฟสามร้อยนะครับ อาจจะเกี่ยวกับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขดฝั่งสามร้อยโวลต์ มันขาดนะครับเดี๋ยวช่างกบจะถอดออกมาวัดดูนะครับถอดออกมาวัดดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอถอดก่อน เพราะว่า รู้สึกคลิปจะยาว นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาว ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาที จะถอดก่อนเดี๋ยวจะเอาออกมาวัดให้ดูตรงนี้นะครับหม้อแปลงถอดมาแล้วนะครับ ดึงออกมาเลย โอ้โหนี่ไง นี่ครับ switching ตัวนี้แหละครับ หม้อแปลง switching นะครับ ขาดฝั่งขดสามร้อยโวลต์นะครับ ครับ ข้ามมาขดนี้นะครับมันขาด นะครับ โอ้ย ขนาดนี้ทำไงเนาะ ถ้า ทำจุดนี้หม้อแปลงเสร็จนะครับคือใช้งานได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่านะครับ <laughs> คิดว่าเดี๋ยวให้ดูหม้อแปลงนะครับ เมื่อกี้ช่างกบลองวัดดูแล้วนะครับดูหม้อแปลงฝั่งนี้ เห็นไหมครับอันนี้ฝั่งสามร้อยโวลต์มันมีสาม ขานะครับ ปกติมันจะใช้สองขานี้นะครับเข้า จาก ซี สามร้อย มาออก อ่าตัว ไปถึงไปหา ไอ ซี switching นะครับขากลางนี้ใช้ได้นะครับขากลางตัวนี้มันมีความต้านทาน มาดูนะครับช่างกบจะวัดให้ดู มีความต้านทาน นะครับ ขากลาง ฝั่งไฟสามร้อยนะครับ นี่ ช่างกบ เอาไอ้หม้อแปลงขึ้นมาอย่างนี้ฝั่งไหนที่มันขาดนะครับ อันนี้ฝั่งเข้าฝั่งจากไฟสามร้อยไป อันนี้ไม่มี วัดเทียบระหว่างขากลางนะครับขากลาง อันนี้ไปหา ไอ ซี switching เห็นไหมครับ มีความต้านทานนะครับตรงนี้ไม่ขาด มันมีขากลางเอาไว้ใช้งานมั้งนะครับอันนี้เดี๋ยวช่างกบจะลองใส่ดูว่ามันมีไฟห้าโวลต์กับสิบสองไหมอันนี้ฝั่ง ไฟ สามร้อยโวลต์ฝั่ง C printer นี่มันขาด เราต้องต่อ ต่อสอง สองจุดนี้ถึงกัน แล้วฝั่งนี้ก็จะ ข้ามขดลวดมา แล้วไฟย่อยก็จะออกนะครับนี่แล้วช่างกบจะลองต่อให้ดู ต่อให้ดู โอเค อันนี้พันผ้าเทปใหม่เพราะว่าช่างกบแกะ ตัว ผ้าเทปกันความร้อนออกนะครับ ได้ครับเหนียวเหนียว ไปแล้วนะครับ บัดกรีขาจะใช้ดูใช้ขากลางนะครับเพราะขากลางมันมันมีความต้านทานแปดโอห์มนะครับ ต่อยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ขากลางตรงนี้นะครับมันมีความต้านทาน เราแปดโอห์มก็น่าจะได้นะครับกับ switching บัตรีฝั่งขาออกก่อนนะครับ ก็จะต่อ ต่อจุดนี้ จุดนี้ไปหาจุดนี้ ลองต่อดูนะครับว่ามันจะทำงานไหม ต่อไปแล้วนะครับก็ต่อจุดฝั่งไฟเข้า ฝั่ง C สามร้อยโวลต์ตรงนี้นะครับต่อไปจุดตรงกลางนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง มหา ไอ ซี switching อ่ะช่างกบจะวัดไฟดูซิ มีไฟออกไหม มีห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับ ซูมยาก ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว คีบก่อนคีบก่อน โอเค ปาบ วัดไฟขาออกนะครับ ห้าโวลต์ก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับได้จริงๆ แล้วก็สิบสองโวลต์ อ่านิ่งไหมสิบสองโวลต์ อ่าโอเค สิบสองจุดสามเก้า ว่าโอเค นี่ก็ห้าโวลต์มีแค่นี้แหละครับไฟ โอ้ไม่ต้องพันนะครับมาดูซิ ว่ามันติดไหม เปิดดูซิ ยังไงติดแล้ว อ่าติดแล้ว ตุ๊ดๆเลย ขึ้น เอส ศูนย์หนึ่งโอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าติดแล้ว ไฟเดี๋ยวไฟตกไหมดูสิ เปิดปุ๊บ ถ้าไฟไม่ตกก็เป็นอันใช้ได้ครับ มันติดแล้ว ขึ้น H ศูนย์หนึ่งดูสิ ไฟตกไฟอะไรไหม อ่าห้าโวลต์ ห้าจุดเก้า สองโวลต์ เหมือนมันจะสวิงนะอ่าเห็นไหมครับสิบสองสิบสามสิบสี่ เป็นไรครับ มันพอได้ โอเคนะครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมช่องช่างกบสารพัดช่างนะครับผม สวัสดีครับ